สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกับยุ้ยหงคือเก่าครับเพื่อนครับ พาเพื่อนๆมาเบิ่งรถขายผลไม้ครับ ก็ได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะครับเนาะบ่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งกันเลย ก็ ก็ยาก ยากหลายเนาะครับเนาะเพื่อนเนาะ อัปเดตผลไม้ครับ ก็มีพื้นๆ มีหลักๆเนาะครับเนาะ <laughs> มีหลักๆครับ ช่วงนี้ก็ ยุ้ยหงก็ ขายก๋วยเตี๋ยวพร้อมเนาะครับเนาะมันก็เลย ยากแหน่เนาะครับเนาะ สับปะรดครับ มีสับปะรดมี พลับเกาหลีเนาะครับเนาะกรอบๆหวานๆ สับปะรดภูเก็ต แตงโม มันแก้ว มันตะเภาครับเพื่อนครับ มันตะเภาหรือว่ามันแก้ว มียำบักม่วงพร้อมนะครับเนาะเพื่อนเนาะ ยำมะม่วงเป็นชุดเนาะครับเนาะสับๆๆแล้วก็มีน้ำปลาหวาน มีปลากรอบ มีถั่ว มีกุ้งแห้งเนาะครับเนาะ ชุดละสามสิบบาทครับ นี่ก็เป็นมะละกอ มีมะละกอ มีแคนตาลูปเนาะครับเนาะ มะละกอแคนตาลูป มีฝรั่ง มะม่วงแก้วขมิ้น ฝรั่งบ๊วย นี่ก็ ออเดอร์ก็เข้ามาเรื่อยๆครับเพื่อนครับ น้ำปรุงรสแช่บ๊วยยุ้ยหงเนาะครับเนาะ ปอกฝรั่งเสร็จแล้วก็เอาไปเขย่าเขย่าครับ รสชาติกลมกล่อมแซ่บครับ รับประกันการันตีนะครับเนาะ การันตีว่าอร่อย แซ่บหลายๆเนาะครับเนาะเพื่อนเนาะ ก็เป็น pre-order ครับ เพื่อนๆสั่งเข้ามาผู้ใดสนใจก็สั่งเข้ามาแล้วก็ ยุ้ยหงก็จะจัดส่งเนาะครับเนาะห้าขวดห้าร้อยห้าสิบบาทเนาะครับเนาะเพื่อนเนาะ บ่ต้องเฮ็ดหยังครับ มีแต่ปอกฝรั่งแล้วก็เอาไปเขย่าแล้วก็เสร็จเลยครับนี่ครับ พร้อมขายเนาะครับเนาะเพื่อนเนาะ ไปครับได้เวลาแล้วครับเพื่อนครับ ได้เวลาออกแล้ว ห้าโมงกว่าๆแล้วครับนี่ครับ